มันได้แต่สัญญา
จับตั้งอยู่เนี่ย พูดเลย
ตุกเร็ว
เสกเลยตะกี้
ตุกเร็วเลยนะ
ตัวเรามัน
เหมือนหนังลุงไอ้นู่นนู่นกับกูตุกเร็ว
เร็ว
เด็กกันหน้าเด็กกินแบบตีนี้ตีตุ้มกับมันคง ตีแรงตุ้มตุ้มไปต่างนู้นเลยจริงนี่ป้าเบอร์ดีตั้งร่างของไว้เร็ว
ใส่อะไรบ้างครับ
เราไปต่างนู้นเราไปไม่เร็วเลย
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างครับ
เร็วมันกดได้เอา
อ๋อนี่มีหัวหมวดเตี้ยม
กดได้มันโต
มีหัวหมวดเตี้ยมไอ้นี่ใช่ ปนันปนัน
เรา ตัวนู้นก็
เหลือไปยิดนังเลยนะ
นักกันเลย
ไปตัวใจหมากเดียว
เดี๋ยว
หมูมาหลายวัน
เออสีลังเหรอ โอ้โหมัวเตรียมได้หรือยัง เลือดจะหมด
ตุกกี่แม่
ยกนิ้วจูลิปปู
แม่เดียว
<laughs> ไม่
ไม่มีอาการนะ
เออจะลิปปู
อยู่โอเค ไอ้ไม่
ไม่มีไรนะ
เออ มี
ปั่น
ไอ้นู่นออกเลยเยอะไอ้เก็บมาไอ้นู่น
รีบเล่า
ในมัน ออกเลยอะไรอย่างว่าเดี๋ยวมันใจ
มันไม่ทอดตัวไม่ทิ้ง
ไม่ติงเลยเอามันต่อเลย
เดี๋ยวมาตัดมา
ไปเอาโตใช่ไหม
แต่มันปล่อยไม่นานไงแต่ว่าว่างใน
ไม่ทิ้งตัวนี้ ถ้าไปเป็นลูกทิ้ง
ว่างในอะไร
ยังไม่ได้ทิ้งไม่ทิ้งนะ ถ้าทิ้งไม่พูดเลย
แต่ก็มันก็เคย ทิ้งในแต่ว่า
ไม่ใช่ดีเรานี้
แล้วแต่
รอเรื่อยๆพูดเรื่อยๆ
แต่เนี่ยมันจะอยู่นานเลยกว่านี้